This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับเช้าวันจันทร์แบบนี้น่าจะมีคนประมาณ สาม ประเภท หนึ่ง เฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษนะครับ สอง แฮปปี้จังเลย จะได้ไปทำงานแล้ว เสาร์อาทิตย์นี่แบบ <laughs> คิดถึงออฟฟิศสุดๆนะครับ และแบบที่สามก็คือคนที่แบบ <sighs> ไม่อยากตื่นมาเลย หรือว่าจริงๆอยากตื่นมาแต่อยากนอนอยู่บนเตียงทั้งวัน ไม่ไปทำงานได้ไหม คุณเป็นคนประเภทไหนครับ จริงๆแล้วการที่เรามีความรู้สึกว่าอยากเลิก อยากออก ไม่อยากทำในสิ่งที่ทำมาทุกวันต่อเนื่อง การมาพักหนึ่งแล้ว เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว มันไม่มีความสุขเลย อันนี้เป็นความรู้สึกที่น่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนได้เป็นปกตินะครับ แล้วก็อาจจะมามาไปไป บางจันจะรู้สึกเยอะหน่อย บางจันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นบ่อยจนเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วเราควรจะออก หรือควรจะเลิก ควรจะหยุดในสิ่งที่เรากำลังต้องไปทำมันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะครับ เรามา take a test กันไหม มันมีควิสบางอันนะครับที่สั้นๆเอง น่าสนใจ ผมไปเจอจากเว็บที่ชื่อว่า positive sharing dot com นะครับ คำถามก็คือ Should I quit my job? คุณควรจะลาออกจากงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ดีหรือเปล่า เอ๊ะ เป็น topic ที่เหมาะสมกับการคุยกันในเช้าวันจันทร์หรือเปล่า แต่ผมว่านะอย่างน้อยนะ ความรู้สึกที่มันหงุดหงิดนะ ความรู้สึกที่รู้สึกมันไม่ happy ไม่เต็มตื่น มันตื้อๆอยู่เนี่ย มันอาจจะบอกอะไรสักอย่างได้ อย่างน้อยเช็คกับตัวเองดูก่อนนะครับ ว่าความรู้สึกนี้มันมีอะไรซุกซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดหรือเปล่านะครับ Quitting is one of life's major decisions and not one you should take lightly. คำว่า take something lightly ก็คือไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมาก เล่นๆ ไม่จริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของการแบบเลิกดีไหมวะเนี่ยไม่ควรจะคิดขึ้นมาเป็นเรื่องเล่นๆตลอดเวลา เพราะว่าพอมันสะสมไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเป็น negative นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะคิดจะเลิกคิดจะออก มันควรจะต้องคิดอย่างจริงจัง และไม่อยากให้เกิดความรู้สึกนี้บ่อยเกินไปนะครับ Here is a simple test that might give you an indication of whether it's time to quit. ลองมาดูสิครับว่าควิสนี้นะครับ สั้นๆเอง สิบ ข้อจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้หรือเปล่าว่าต้องออกหรือยังอยู่ต่อไปนะครับ ข้อหนึ่งเอ่อตอบแค่ว่า yes or no นะฮะ yes กับ no สองอย่างหนึ่งคือ I've been feeling pretty bad at work most mornings. I've wished that I didn't have to go.
คำถามเหมือนที่ผมถามไปต้นรายการเลยครับว่า ส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องแค่เช้าวันจันทร์นะครับ ทุกๆเช้าเลย รู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าว่า ความรู้สึกตอนไปอยู่ที่ทำงานเนี่ยมันเป็นทุกข์แล้วก็เช้าเนี้ยไม่อยากไปเลยอ่ามีจำนวนเช้าแบบนี้มากมายแค่ไหน ถ้ามีเยอะเลยตอบ yes นะครับ ถ้านานๆมาทีไม่นับนะ นานๆมาทีเป็นเรื่องปกติก็ตอบ no ไปนะครับ ข้อ สอง ครับ I'm suspicious of other people's motives at work คำว่า motive นะครับ M O T I V E แปลว่าแรงจูงใจนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเกิดความรู้สึกสงสัย suspicious คือสงสัยว่าจะมีอะไรผิดปกติ เกี่ยวกับแรงจูงใจของคนที่ทำงานนะครับ No matter what people do, my first thought is, what are they up to? เวลาคนทำอะไรสักอย่างขึ้นมาในที่ทำงาน สมมติมีพฤติกรรมแปลกๆบางอย่างนำเสนออะไรใหม่ๆขึ้นมา หรืออะไรก็แล้วแต่ความคิดแรกของคุณมักจะเป็น what are they up to? ประโยคนี้หมายถึงว่า ประมาณนะฮะเซนส์มันคือแบบมันมีแผนชั่วอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันมีอะไรลับลมคมในหรือเปล่า ก็คือคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนที่ทำงานทำเนี่ย มันน่าสงสัยไปในแดนลบเสมอนะครับ เป็นบ้างหรือเปล่า ข้อ สาม ครับ Small things bug me out of proportion at work คำว่า bug ที่แปลว่าแมลงเนี่ย ถ้าเป็น verb แปลว่ากวนใจทำให้หงุดหงิดรำคาญนะครับ out of proportion ประโยคนี้มันแปลว่าเวอร์เกินจริงนะครับ จริงๆ ต้นเหตุอาจจะมีอยู่แค่ สิบ แต่รู้สึกไปแล้วร้อยนั่นคือ out of proportion มันจะมีสำนวน blow something out of proportion ก็คือพูดให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ประมาณนี้ มีเรื่องที่ทำงานเล็กๆ หลายเรื่องเลย ที่ทำให้คุณรู้สึกไปแบบใหญ่โตนะครับ like someone taking up too much space in the parking lot เช่นสมมุติว่าในที่จอดรถในที่ทำงานเนี่ยมีคนแบบจอดรถไม่ตรงช่องแล้วก็เบี้ยวมากินเลนนิดนึง คุณก็หงุดหงิดทั้งวันแล้ว someone taking the last coffee without brewing a new pot หรือว่าคนกินกาแฟแก้วสุดท้ายไป แล้วเหยือกกาแฟก็หมดเกลี้ยง แล้วก็ไม่รู้จักเอาไปต้มแบบกาใหม่เอาไว้ให้คนต่อไปอย่างเงี้ยคุณก็หงุดหงิดไปทั้งวัน or someone talking too loud in the next cubicle แค่มีคนคุยกันเสียงดังนิดนึงอยู่ในแบบคอก cubicle ข้างๆเนี่ยก็หงุดหงิดไปทั้งวันแล้ว เป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใช่ก็ตอบ yes ได้เลยนะครับ ข้อ สี่ ครับ I don't really care about anything at work. Things can go well or they can go badly for my workplace. Either way, I don't really give a damn. คำว่า don't give a damn ก็คือช่างแม่ง ไม่แยแสไม่ใยดี ไม่ว่าบริษัทจะย่ำแย่อยู่ หรือว่าโอ้โครงการประสบความสำเร็จคนเฉลิมฉลองอะไรกันเฉยๆ ไม่ยินดียินร้าย yes or no ข้อ ห้า ครับ I have no friends at work. They're mostly all jerks anyway. กูรู้สึกว่าที่ทำงานมันไม่มีใครเลยที่สามารถจะคบกันได้อย่างสนิทใจสบายใจ รู้สึกว่าแม่งก็เป็นคนที่แบบห่วยห่วยกันทั้งนั้นแหละแม่งเป็นคนที่แบบไม่น่าคบ ส่วนใหญ่ ก็เลยรู้สึกไม่มีเพื่อนแล้วก็ไม่แคร์ด้วยนะว่าจะไม่มีเพื่อนนะครับ yes or no ข้อ หก ครับ Work days feel long and the first thing I do in the morning is calculate the number of hours until I can go home. รู้สึกว่าวันจันทร์ถึงศุกร์คือ work days เนี่ยนะวันที่ต้องไปทำงานเนี่ยช่างเป็นวันที่ยาวนานเหลือเกิน สิ่งแรกที่ทำเมื่อมานั่งที่โต๊ะปั๊บคือตั้งเวลาถอยหลังเลยว่า เหลืออีกกี่ชั่วโมงกลับบ้าน เหลืออีกเจ็ดชั่วโมง เหลืออีกสี่ชั่วโมง เหลืออีกแค่ชั่วโมงเดียว คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า yes or no ข้อ เจ็ด ครับ I don't feel like helping coworkers. Even if they're struggling, I don't really feel like lending a hand. Why should I? จะต้องทำไปทำไม จะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นทำไม ก็อย่างที่บอกเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเพื่อนที่ทำงานมันน่าคบ น่าช่วยเหลือ หรือว่าน่าอยู่ใกล้ น่าเข้าไปสังคมปฏิสัมพันธ์ด้วยอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าไม่เห็นจะอยากช่วยเหลือใครเลยอะต่อให้เห็นอยู่ตามตาว่ามันกำลังลำบาก เขากำลังทำอะไรไม่ได้มีปัญหาอยู่ ก็รู้สึกเดินผ่านไปดีกว่าไปซื้อชานมไข่มุกดีกว่า หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แบบไม่อยากยุ่งกับคนที่ทำงาน ไม่อยากช่วยใครนะครับ ข้อ แปด ครับ I'm really competitive about salary, titles and perks. เป็นคนที่ competitive คำว่า compete แปลว่าแข่งขัน ใช่ไหมครับ เป็น verb competitive เป็น adjective แปลว่าเป็นคนชอบแข่งขัน ชอบเอาชนะ ชอบห้ำหั่นกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง about salary เงินเดือน titles ตำแหน่ง and perks คำว่า perks นะครับ P E R K S แปลว่า สวัสดิการนะฮะหรือว่าผลประโยชน์พิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในเรื่องเงินเดือน ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงระหว่างคุณกับบริษัท แต่ว่าพอทำงานนี้แล้วเนี่ยทำให้คุณได้ผลประโยชน์อื่นๆไปด้วย เช่นสมมุติว่าอพอมีเงินเดือนเท่านี้ตำแหน่งเท่านี้คุณก็จะได้งบในการไป entertain ลูกค้าได้งบในการไปซื้อสมมุตินะครับหนังสือรายเดือนเพื่อมาเพิ่มพูนความรู้พิเศษนะครับหรือว่าสิทธิ์ที่บริษัทจะส่งคุณไปสัมมนาอบรมหรือว่าไปดูงานต่างประเทศหรือว่าอะสามารถใช้ที่จอดรถของผู้บริหารได้สามารถใช้แบบคลับของออฟฟิศหรือว่า มีสวัสดิการในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเรื่องกาแฟฟรีขนมฟรีอะไรประมาณนี้พวกนี้คือ perk เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้สัญญาอยู่ในสัญญาอย่างเป็นทางการ แต่ว่าผลประโยชน์ที่ได้มากับตำแหน่ง หรือว่าการงานนี้เป็นต้นนะครับ คุณเป็นคนที่ห้ำหั่นนะครับแข่งขันกับคนอื่นเรื่องนี้คือซีเรียสมาก Knowing that someone in a similar position is paid more than you or is promoted when you're not really eats at you. ถ้าเกิดได้รู้ว่าคนที่ตำแหน่งเท่ากัน ได้เงินเดือนมากกว่านะครับหรือว่าได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่ง ในขณะที่เราติดแหงกอยู่ที่เดิม หรือว่าได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ ทั้งๆที่ตำแหน่งงานเท่ากัน It really eats at you. คำว่า eat at someone ก็แปลว่ามันจะคอยกัดกินความรู้สึกของเราทำให้เราหงุดหงิดเหมือนเป็นแบบหนามยอกอกตลอดเวลา มีความรู้สึกที่แบบถูกกวนใจด้วยสิ่งนี้คือนั่นคือคำว่า eat at someone นั่นเอง คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ข้อ เก้า ครับ I spend Sunday night worrying about going back to work on Monday morning. ทุกๆคืนวันอาทิตย์นะครับ จะรู้สึกเป็นทุกข์เศร้า ดาว ดิ่ง ตลอดเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีกแล้วเหรอนะครับ ความรู้สึกเนี้ยผมย้ำนะ มันอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนทั่วไป แต่คุณรู้สึกแย่กับมันเป็นพิเศษจนถึงขั้นที่แบบไม่ไหวแล้วอะหรือเราจะต้องไปหาหมอ กินยาแก้เศร้าหรือเปล่าสำหรับคืนวันอาทิตย์แบบนี้นี่มันมันเป็นทุกข์มากเลย ไม่อยากให้เช้าวันจันทร์มาถึงจริง ๆ นะครับ มันต้องรุนแรงขนาดนั้นคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ และข้อ สิบ สุดท้ายครับ I often procrastinate at work. Procrastinate ก็คือผัดวันประกันพรุ่งนะครับ I really honestly try to get some work done. จริงๆ ตั้งใจจะทำงานนะ อยากจะทำทุกอย่างที่หัวหน้าสั่งมาให้มันเสร็จเสร็จ but somehow ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างทำไมไม่รู้แหละ I never really get around to it. คำว่า get around to something หรือว่า to do something ก็แปลว่าได้ทำสิ่งที่จังตั้งใจไว้ว่าจะทำนะครับ เช่น อ๋อ I meant to call you but I didn't get around to it. เฮ้ยตั้งใจจะโทรหานะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โทรสักทีไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม นั่นคือเหตุผลของ get around to do something นะครับ I never really get around to it สิ่งที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำไม่ได้ทำสักทีนะครับ มัวแต่อะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ งานก็เลยไม่เสร็จ เหมือนกับจะเป็นแบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ Or I only do it at the last possible moment and with a half-baked effort.
หรือต่อให้จะต้องทำจริงๆ ก็จะทำมันเมื่อ the last possible moment ก็คือเช่น งานนี้ต้องอาศัยเวลาในการทำหนึ่งวันเต็ม ก็จะทำแค่หนึ่งวันก่อน deadline หรือถ้างานนี้จะทำสำเร็จภายในสามชั่วโมง ก็จะเป็นสามชั่วโมงในคืนสุดท้ายก่อนต้องส่งเช้าวันรุ่งขึ้น นั่นคือ the last possible moment and with a half-baked effort คำว่า half-baked แปลตรงตัวตามรูปคำก็คืออบแค่ครึ่งเดียว เหมือนกับเราอบขนมเค้กแต่อบแค่ครึ่งเดียวก็เอาออกมาแล้ว ความหมายมันก็คือประมาณว่าทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอย่างถี่ถ้วนรอบคอบทำลวกๆส่งๆให้เสร็จๆ นั่นคือ a half-baked effort นะครับ สิบ ข้อนี้ out of ten points the lower the better ทุกข้อที่คุณตอบ yes ให้หนึ่งคะแนนตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเต็มสิบ เต็มสิบนี้คะแนนยิ่งน้อยยิ่งดี the lower the better แปลว่าปลอดภัยครับ คุณไม่ได้มีความรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องขจัดความทุกข์อันนี้ด้วยการลาออก แต่ถ้าเกิดคะแนนสูงมากๆ อาจจะเต็มสิบสำหรับบางคน หรือว่า เจ็ด แปด เก้า ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้นะ นั่นคือค่อนข้างต้องพิจารณาเรื่องลาออกแล้วก็เปลี่ยนงานด่วน หลายๆคนจะไม่ชอบคำว่าลาออกคำว่า quit เพราะมันดูเหมือนเราไม่มีความสามารถเรายอมแพ้ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่พูดคำว่าลาออกไหม พูดคำว่าพาตัวเองไปอยู่ในที่อื่น ที่จะทำให้เรามีความสุขมากกว่า และมีความเจริญมากกว่า เออ ถ้าเกิดพูดแบบนี้ mindset ในเรื่องการ quit your job อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ อย่าไปคิดว่าเราพ่ายแพ้ แค่คิดว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเราแล้ว และเราต้องดูแลตัวเองครับ เราต้องรักตัวเอง รักในความก้าวหน้าของตัวเอง รักในความสุข ในทุกๆวันของตัวเอง จริงเหรอ คุณจะยอมแบบเป็นทุกข์แบบนี้ทุกเช้าเหรอ และนี่คือทนมานานแค่ไหนแล้วครับ นานแค่ไหนแล้ว ถ้าสมมุติเกิดนานๆมาทีอย่างที่ผมบอก ปกตินะ ไม่ใช่เรื่องแบบแปลกประหลาด ต่อให้เป็นคนที่รักงานของตัวเองมากที่สุด ผมกล้าพูดว่าผมรักงานตัวเองมากเลย แฮปปี้กับที่นี่มาก แต่มันยังมีบางเช้าที่ผมรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน บางโมเมนต์บางขณะ เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ข้อแตกต่างคือเราจะสามารถ bounce back กระเด้งกลับมาจากความรู้สึกตรงนั้นได้ อย่างค่อนข้างรวดเร็ว ไม่แช่อยู่เป็นสัปดาห์ มันจะแบบเฮ้ยรู้สึกดิ่งแป๊บเดียวแต่พอไปได้เริ่มทำงานจริงๆ เจอคนที่ทำงานจริงๆ ที่เรารู้สึกโอเคด้วยแฮปปี้ด้วย มันก็กลับมาครับ เออ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้ายังไงก็ดำดิ่งไม่ยอมเด้งกลับขึ้นมา จากอีหลุมดำนั้นได้เลย อาจจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อันนี้เตือนเอาไว้ด้วยความห่วงใยนะครับย้ำอีกครั้งการ quit ไม่ได้แปลว่าการแพ้นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่า I never quit เป็นช่างเป็น value ที่ดีงามแต่บางครั้งนะครับการเลิกอาจจะแปลว่าการได้โอกาสใหม่ๆแล้วก็ความสุขใหม่ๆในชีวิตก็เป็นได้ครับก่อนจะไปที่การสรุปศัพท์ในวันนี้มีข่าวมาฝากนะครับตอนนี้คำนี้ดีพอดแคสต์เปิด Facebook Group แล้วนะครับตั้งชื่อไว้ว่าภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์ครับสำหรับพวกเราชาวไทยนะครับที่สนใจแล้วก็ชอบใช้ภาษาอังกฤษอาจจะมีปัญหานิดนึงก็คือเราไม่มีเพื่อนในการใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันหรือว่าแชร์อะไรที่เราคิดว่าน่าสนใจด้วยกันอย่างคนคอเดียวกันนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยครับทักษะที่หาโอกาสในการฝึกได้ยากที่สุดอย่างการพูดเนี่ยทางเราก็จะพยายามสร้างพื้นที่ขึ้นมาในการใช้ภาษานะครับเราจะพยายามมาหาเรื่องใช้หาเรื่องพูดภาษาอังกฤษกันในกลุ่มกลุ่มนี้แหละครับใครรู้ตัวว่าเป็นคนพันธุ์เดียวกันนะครับมาจอยกันเลยนะครับหรือถ้านึกออกนะครับว่าใครที่คุณรู้จักเป็นคนแบบนี้เลยนะครับฝากชวนเข้ามาจอยกลุ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างในช่อง description ย้ำชื่อกลุ่มอีกครั้งนะครับไปเจอกันที่นั่นนะครับภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์บน Facebook ครับสรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้เอาไปสิบคำเลยครับคำแรก take it lightly ก็คือเล่นๆไม่จริงจังนะครับนั่นคือ take it lightly motive แปลว่าเหตุจูงใจหรือว่าแรงจูงใจนะครับ motive blow something out of proportion ก็แปลว่าทำอะไรให้มันดูเวอร์เกินเหตุนะครับสาเหตุมีอยู่จิ๊ดเดียวแต่ว่าแสดงออกมาซะมากมายนั่นคือ blow something out of proportion I don't really give a damn เป็นประโยคที่กำลังจะบอกว่ากูไม่สนช่างแม่งไม่ใยดีไม่แยแส I don't really give a damn lend a hand ให้ยืมมือก็คือให้ความช่วยเหลือนั่นเองครับ lend a hand competitive คือชอบการแข่งขันครับ competitive perks ผลประโยชน์หรือว่าข้อดีบางอย่าง perks eat at someone ก็คือ to continually bother or worry someone ก็แปลว่าทำให้เราคอยหงุดหงิดกับเรื่องนี้รัวๆวนๆไปไม่มีที่สิ้นสุดสักทีเป็นหนามยอกอกตลอดกาลนะครับ eats at someone get around to it get around to something get around to do something ก็แปลว่าได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำนะครับ get around to something half baked effort เป็นความพยายามในการตั้งใจทำอะไรแบบครึ่งครึ่งกลางๆไม่ใส่ใจไม่รอบคอบกับมันนะครับ half baked effort และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye-opening for your ears.